สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เอื้อยมาเรือกับแฟนเอื้อยค่ะ อากาศดีเด้อจ้ะ มื้อเช้านี่เป็นอากาศอันหมอกลง เป็นอากาศมืดๆแหน่ ทีแรกว่าเพิ่นหนาวก็เลยอัน บัดมาอันเข้าตอน อันนี้มันเป็นบ่ายสองโมงนะบ่ายสามแล้ว อีกสิบห้านาทีบ่ายสามโมงเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นอากาศดีจ้ะ แดดออก เอื้อยก็มาทำความสะอาดเรืออันซอยแฟนเอื้อยค่ะ พันอัน ตอนนี้เพิ่นก็ทาสีเรืออยู่ แต่เอื้อยก็เลยดูดฝุ่นเอ็ดหั้นเอ็ดนี่กับพันแล้วก็เรียบร้อย แล้วเอื้อยก็เลยลงมาข้างล่าง ก็เลยมานั่งอยู่นำนี้อัน มองที่เพิ่นเอ็ดเธอนั่งนี่น้อยนึงค่ะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้แต่งดอกค่ะ เพราะมันหน้าหนาวยังบ่หมด มันก็เป็นไม้เก้าอี้ไม้อันที่เพิ่นเอาไว้ทิ่มไว้ทั้งปีซี้นะ อันนี้ก็เดินไปนอกนี่ก็เป็นมองน้ำค่ะ เต็มหมดเลย มีเรือจอดเต็ม แดดมันออกเออก็เลยพามานั่งนี่ค่ะมึง คลิปนี้ก็บอกว่าเสร็จแล้วก็มานั่งตากแดดเนาะจ้ะเนาะ มานั่งตากแดดกับเอยค่ะ นั่งตากแดดก็เบิ่งธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ เอ้ยก็บ่ได้ซอยเตอแฟนเอ้ยแล้วค่ะ เพราะว่าหันบ่ซอย วันนี้ก็นั่งเอามาเด้อมานั่งตากแดดนำเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า อากาศก็จะแม่นดีค่ะ <coughs> โอ้ยเสียงเพลงแทรกเข้าซะบ่นี่ เอาว่าสิเลย เอาต้องเว้าเนาะค่ะเนาะ คำสั่นเสียงเพลงแทรกก็บ่ได้ลงอีกเด้แม่นบ่ เออ ที่แรกมันบ่เปิดเนาะ ก็เลยอันนั้น อันนี้เพิ่นมาเปิดเพลงขึ้น มัน มันก็เลยดังขึ้นหน่อยนึงเด้นี่ค่ะ เบิ่งเอ้ยเบิ่งก่อน ถ้าว่ามันแทรกเอ้ยก็บ่ลง เอ้ยก็ย้านเนาะ เอ้า บัดนี้เอ้ยได้เซาเด้อคันเป็นแบบนี้ สวัสดีจ้า.